ท่านผู้ฟังครับ ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่คิดคือ ปอบคือผีคนตาย แต่อาจารย์คงขอบอกเลยว่า ปอบคือผีที่เป็นคนครับ ต้นกำเนิดของปอบนั้นส่วนใหญ่เกิดจากคนที่เรียนวิชาอาคมหรือเล่นของ แต่ไม่สามารถรักษาข้อห้าม คะลำของครูบาอาจารย์ได้ หรือจิตใจไม่เข้มแข็งพอ จนทำให้ของเข้าตัว ไสยเวทมนต์ดำที่เลี้ยงไว้นั้น เมื่อคนเลี้ยงคุมมันไม่อยู่ มันก็ย้อนกลับมาครอบงำร่าง เปลี่ยนคนคนนั้นให้กลายเป็นทาสของความหิวโหย กลายเป็นปอบมนต์ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ ปอบเชื้อ คือพ่อแม่เป็นปอบ ก่อนตายต้องคายตะขาบ หรือถ่มน้ำลายที่มีเชื้อปอบให้ลูกหลานรับช่วงต่อ หากไม่มีใครรับ ปอบตัวนั้นก็จะตายตาไม่หลับ ทรมานแสนสาหัส ความหิวโหยและการกินตับ เมื่อใครกลายเป็นปอบแล้ว ในยามปกติเขาก็จะเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่แววตาอาจจะดูล่อแลก ไม่กล้าสู้คน ชอบเก็บตัว แต่พอตกดึกหรือเมื่อความหิวเข้าครอบงำ ดวงจิตของปอบจะออกจากร่าง มักไปในรูปของแสงไฟสีเขียวๆ หรือสัตว์ดำๆ เที่ยวออกไปหาเหยื่อ สิ่งที่ปอบชอบกินที่สุดไม่ใช่ข้าวปลาอาหารครับ แต่คือเลือดสดๆ ของคาว และที่โอชะที่สุดคือ ตับไตไส้พุงของมนุษย์ครับ ปอบจะใช้วิธีสิงร่างคนที่ดวงตกหรือเจ็บป่วย เมื่อสิงร่างใคร คนคนนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากคนแก่ไม่มีแรง จะกลับมีพละกำลังมหาศาล ตาขวาง ร้องโวยวายหาของกิน กูอยากกินลาบเลือด กูอยากกินตับ และถ้าไม่มีใครช่วยทัน ปอบมันก็จะกินเครื่องในของเหยื่อจนหมด จนเหยื่อตายไปในที่สุด ที่ชาวบ้านเรียกว่า ไหลตาย หรือนอนหลับตายนั่นเองครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นปอบ คนเฒ่าคนแก่บอกวิธีสังเกตง่ายๆครับ หนึ่ง ไม่สู้ตาคน ปอบจะกลัวพลังตาของคนปกติ มักจะหลบสายตา สอง ไม่มีเงาหัว ให้สังเกตเวลาเดินกลางแดด หรือมองในเงาสะท้อนน้ำ ว่ากันว่าคนเป็นปอบจะไม่มีเงาหัวครับ สาม กลัวใบหนาดหรือหวาย ปอบจะกลัวพืชที่มีฤทธิ์ทางคุณไสย โดยเฉพาะใบหนาดและไม้หวายที่ผ่านการปลุกเสก พิธีกรรมไล่ปอบ เมื่อหมู่บ้านไหนมีคนตายปริศนาติดต่อกัน ชาวบ้านจะรู้ทันทีว่าปอบอาละวาด เขาจะไปเชิญหมอธรรม หรือหมอผีสายขาวมาทำพิธี หมอธรรมจะถือไม้หวายลงอาคมเข้าไปฟาดคนที่ถูกผีเข้า เพี้ย เพี้ย ร่างนั้นจะร้องโหยหวน แต่ตัวคนไม่เจ็บนะครับ เจ็บที่ผีปอบ หมอธรรมจะคาดคั้นถามว่า มึงมาจากไหน มึงเป็นใคร ใครเลี้ยงมึง จนกว่าปอบจะยอมบอกชื่อเจ้าของร่างต้นต่อ เมื่อปอบยอมจำนน หมอธรรมจะบังคับให้มันออกจากร่าง แล้วจับดวงวิญญาณนั้น ยัดลงไปในกระบอกไม้ไผ่หรือหมอดิน แล้วเอาผ้าขาวลงยันปิดปากหมอ พันด้วยสายสิญจน์ จากนั้นก็จะนำหมอที่ขังวิญญาณปอบไปถ่วงน้ำหรือไปฝังดินในป่าช้า เพื่อไม่ให้มันออกมาทำร้ายใครอีกได้ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานผีปอบ เรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า วิชาอาคมนั้นเปรียบเสมือนดาบสองคม หากใช้ในทางที่ดีก็คุ้มครองตัว แต่หากใช้ด้วยความโลภหรือรักษาไว้ไม่ได้ มันก็จะย้อนกลับมาทำร้าย เปลี่ยนคนให้กลายเป็นผีที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิวโหยไปชั่วกับชั่วกาลนาน สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี พระคุ้มครอง สวัสดีครับ